เออเออ
บ่สู่ฟังสุขสุขบ้างก็คอยส่งแรงบ่สวงคิดพ่อบ่สวงคิดพ่อบ่สวง
เผาผมกินแบบนี้ปะ สวัสดีค่ะวันนี้ไอซิพาพี่น้องไปปลูกมันนะคะ เพราะว่าในเมืองมันวุ่นวายหลบไปอยู่ในป่าในโคกในดงดีกว่าอากาศก็เริ่มจะเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ ไม่ตรวจเท่ากับ
ไม่ติด
โอเค นี่เนาะเอ้ยผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ภาคกลางภาคกลางในเวลาที่เขาเจ้าพันหน้าพันตาเขาสิมีเป็นผ้าโพกมันบอกแต่ว่าอีสานเฮาน่ะจะใช้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อที่คิดว่าเจ้าของหายใจสะดวกที่สุดนั่นก็คือของอาจจะเป็นผ้าคอตตอนอย่างนี้เนาะผ้ายืดอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็เอาหัวเข้ามาเพิ่นบอกว่าพี่รอนานแล้วนะว่าเขาทำยังไงเพราะว่าแบบนี้เด้อจ้ะอย่างนี้เนาะ แล้ว ก็เอาตรงนี้เข้ามาอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมดึงมาจ้ะสองทบ เฉพาะคนที่เพิ่นทำไรทำนาเนาะเพิ่นยังรู้ว่าไอ้มัดจังได อย่างนี้แล้วเราก็มาตกแต่งเอาว่าเราจะ เห็นลายปันไหน จะให้ลูกตาออกมาแค่ประมาณไหนเล็กน้อยปานกลาง ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ เข้าข้างในเสื้ออย่างนี้ ปกติในที่มัดผมนี่ปล่อยผมสลวยผมว่าไดผมเสียดาย <laughs> ได้ละได้ละ ประมาณนี้แล้วก็
ก็เหมือนอาปาตาน
เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะมันก็จะเห็นแต่หน่วยตาเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เอ่อแนวโพกหัวดอกเพราะบางเทื่อเงินเราก็นิดหน่อยเนาะ มันก็ไม่เยอะนี่นะคะก็ใส่หมวกไป เกือบบูท กางเกงคนรวยเขาใส่แบบนี้ เสื้อ
แพงใส่นะยาย
แม่นบะ ลำโพง แล้วก็เปิดไปเลยลูกยังมากินข้าวก็ให้กิน อันนี้เป็นเกตครับ กระป๋องไม่ต้องไปหาไก่เลย กระป๋องกล้า บ้าน เค พี พี มาสงบใช่ไหม ถ้าอยู่ในโคกอะเธอโดนแล้วนะเนี่ยอยู่นี่แหละ ไป
ไอ้ใจเป็นแฟนเขา
เป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอา
ผู้สาวอ้ายเป็นแฟนเขาเด้
ยเป็นแฟนเขาเด้ อ
อผู้สาวอ้าย ทุกความเสียใจอ้าย
ไปค่ะทุกคน ถึงนาแล้วนะคะ
เป็นภาระ สายตาอ้ายยังจำเจ้า ในใจละอ้ายก็ยังมีเจ้า เงาเงาคิดพ่อบ่สวงคิดพ่อบ่สวงคิดพ่อบ่สวงคนอ้ายเคยห่วงมาเป็นแฟนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่สวงยังเป็นห่วงเจ้าบ่มีวันจางบ่มีหยังมาลบเลือนเจ้าได้ผู้สาวในใจยังเป็นน้องผู้สาวในใจ ยังเป็น
มาค่ะ
มันยามหักยามแพงและใจไอยังเจอและโทรหาสู่เมื่อเมื่อเบาสู่ฟังสุขสุขบ้างก็คอยส่งแรงใจเธอไปใส่พี่ก็คอยเป็นเพื่อนจนปีเดือนจนมาถึงวันท้ายวันที่เจ็บแต่ตายเมื่อเธอบอกกับพี่ว่าจบกันตอนนี้สะเด้ออายหากเขา
เจ้าอยู่ข้างหน้าพ่อ
ทำได้
ทำได้
ลง คนใจร้ายโทษทำลาย อายสงสารคงเอินได้แค่ผู้สาว
สิย้ายแบบนี้
ให้เขาเรียกเธอว่า
ก็เสียบ เสียบนะครับฝั่งนี้มันจะมีตา นะครับมันจะมีตา ก็เอาตานี้ ไว้ข้างบน เสียบลงลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็จะออกราก ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งที่เรามองเห็นตานะครับแต่ฝั่งทางนี้จะมองเห็นยายทางนั้นก็เอาทางยายเสียบลงนะครับเสียบอย่างนี้ เสียบลงอย่างนี้ตาจะได้อยู่ยายตายก็ไม่เป็นไรเกิดแน่นอนมันครับ
ตาเต้นให้เบิ่งดู เออฮึบเออ เออ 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 ยายจะเต้นให้เบิ่งดูไม่มีว่ะ บอ บอ เออ ตอนนี้เราก็เอามาไหม ตอนนี้เราก็ปลูกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเล็กๆของ KPP เนาะ ตอนนี้คุณตาเพิ่นก็ไปหว่านแหนะ เดี๋ยวจะให้น้องทีนพาไปเบิ่งจ้ะ เมื่อกี้เนี่ยอายก็เป็นคนที่ขับรถไถบ่ค่อยเป็นเนาะ ขับมาสองสามปีก็ขับเทื่อละน้อยละน้อยเพื่อเป็นประสบการณ์ของชีวิตแต่ว่าก็ยังไม่เก่งนะคะ ด้วยความที่ตัวเองขาสั้น เหยียบคันเร่งซะจนเมื่อยเลย ตอนนี้คือขาลอยแล้ว เดี๋ยวให้น้องทีนพาไปดูนะคะว่า คุณตาตึกตึกหรือว่านว่านแหสิได้อยู่บ่ไปหามไป
ตอนนี้คุณอยู่กับผมนายทีนะฮะ
พูดเอาพูดทางมาด้วย
อ่า
ตัวน้อย
นี่ก็เป็นการพักเที่ยงแล้วนะฮะ
ปลาปลาภาษาอังกฤษว่า
ฟีด
fish
ฟีด
ผมตึกได้ครับโทษที
fish นิน
ฟิตนิน
fish นิน
ฟิตนิน
fish นินวันโต
วันโตโอเค
เอาขึ้นเลยมีแต่ตัวน้อย
โอเค ครับ นี่ปลานะครับนี่น้ำ water
ปิดฟัด
ต่อไปก็เป็นการสาธิตการว่ายน้ำนะครับ
โอ้อันนากาบครับอันนากาบ
โอ้ยขาพอเอาขึ้นเลยตา
ใส่ใส่เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เดี๋ยวหน่อยเอานะ
เฮ้ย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 
กินละใหญ่บ่คักละ
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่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 เดี๋ยวก่อนครับ
แน่ นี่ว่าบ่มีแค่นั้นพอดีกิน
ติดผมแล้วครับติดผมแล้วครับ
ตัวที่สองแล้วครับ
คน
สามครับ
ติดผมแล้วครับ
โอ้
ตายอ่ะของผม
อะปักมือ
ของผมผมได้แล้ว
ตัวที่สี่ครับโหบธรรมดาเฮ้ยเกือบตกน้ำตอนนี้เราก็ได้มาสี่โตแล้วนะครับโอ้ยบ่เห็น
ใส่ได้เลย
นี่ครับ
จนนั้นพาคู่ลงหมดจะหน่อย
โอ้ยละแหละละ
คือเสียแหละ
เออตายสี่ตัวเนาะ
เออละตัวนะนี่เลยตัวที่
เออซ่า
นี่ทำไมมีตัวน้อยจัดเลย
น้อยก็เลยแคบ
นี่
ออกนะอย่ายกขึ้นนะมันนั่นนะมันออกหมด
ยกเลย
อะปักมือ <laughs> ตัวที่ห้า
บ่เห็นมีเลย
อ้วนนี่เฮ้ยดีอ้วน
มีแต่โตพ่อกินนะครับ
เขาลอยน้ำ
นี่นี่มันไม่ได้รู้
โอ้ยมันสิปักมือ
ตอนนี้บอกเอ้ยเจอแล้ว
เลาะเลาะเลาะทางใต้ผม
ตัวที่หกครับ
เออเจ้าของเป็นโซ่มาถือ
นี่มันพันเหมือนนี่นี่
เดี๋ยวนะเอาของมัน
เยอะเยอะ
เออทำนี่เลยตามมา
อย่าตาหนาขโมยมา
อย่า
เย้ยป่าโดดออก เต็มคุเต็มคุ
เฮ้ยเราเจอหินเฮ้ยเราจับปลาได้ปลาปลาปลา โอ้โห
กี้ก็ได้ปลามาเยอะมาก จะทำเมนูอะไรยาย
ต้มปลาจ้ะ
ต้มปลาบ่
ต้มปลาแบบลูกเสือ
แบบลูกเสือบ่ อันนี้คือบริษัทไม่ขีดบ่โฟนเอามันบ่
นี่เด้มาเห็นเคาะ
เออฮะเจ้าเจ้าใส่ไม่ขีดแล้ว โอ้สมกับได้เป็นหัวหน้าเผ่าได้เนาะเจ้าได้เนาะค่อยบ่เสียใจเลยที่เลือกจะมาเป็นหัวหน้าเผ่า เออเจ้าเสียอย่างอันเผาบ่
ต้ม
ต้มอืมหัวหน้าเผ่าสิต้มปลา
หม้อฮะ
ทางคุณเลยนะ
หัวหน้าเผ่าผลไป แย่ไข่มดแดงมา
ไปกินเที่ยง
พอได้กินเที่ยงเนาะ
มองเงียบงบเลยมา
ได้ได้เนาะ
นี่ตั้งต้นเลยเอามา หลายระวังสิบกว่าคน
เที่ยวเกี่ยวมันสี่ข้านเที่ยวไปซื้อเครื่องดื่มล่ะ
โอ้ดีกว่ามองคุณก็จะเบิ้งเขา
โทรสั่งเอา
เสร็จแล้วบ่ยาย
แต่เจ้าเกิดมาในรุ่นนี้สบาย
วันนี้มาแบบครัวเคลื่อนที่บ้านๆนะคะ
บ้านๆค่ะวางพื้นบ้านเลย
อืม
พื้นดิน
พื้นดินเลยจ้ะปัจจพีนี้
ต้มฮะ
โอ้ย
อันนี้ปลาเผาของเทศ
ปลาเผา
ของเทศเลยนะ
ใส่เจ้า เจ้ากูเผาแบบนี้
เอากระปลาเผาเนาะ
สมกับเจ้าได้เป็นหัวหน้าเผ่าเนาะ
เผาผมกินแบบนี้ด้วยครับ เผาเผาผมหัน
เผาผมกินแบบนี้ปะ
เป็นแบบนี้ปลาเผาหัน ถ้าเขาใช้เล็กหีบมัน
เกินปลาปิ้ง
กาปิ้ง
เออแม่นแม่นเจ้าแม่นเจ้า
ปลาเผา
เออ
ของเท่มันต้องออกเป็นสีแบบนี้
ต้องออกดำๆเนาะ
โอ้ ถึงสีไหม้ก็ไหม้แต่เปลือก
ข้างในเด้บ่สุก
เนื้อยังขาวคือเก่า
ยันว่าข้างในบ่สุก
บ่แล้ว
วันนี้เรามาแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งอาหารก็มีปลาเผาเผาเออเป็น signature ของหัวหน้าเผ่า
เต้อีลี
หัวหน้าเผ่าเอ่อ
ซี่แต่
มูซัมปิ อันนี้ก็
อยู่มองเก่าอยู่
เป็นส้มตำ signature อยู่ตรงนี้ เก็ตนะคะ ต้มปลา
มาไม่เกี่ยว
คือ
เดี๋ยวเอาซื้อนะ
เดี๋ยว
นั่งนี่นะจะขึ้นเทิงขึ้นเทิงนะ เออจกจกจกเอาวะจกจกก่อน
โอ้ชิโร่
จกจกเปิดเหมาะล่ะ
จกใส่ฟ้า
มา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 
อ้ำอ้ำ
ครับ
มาเขียว
เขียวมาเขียว
เข้าเลย
กินกินกิน
ได้สามพันแล้ว
เนี่ยสามพัน
ต้นต้น จะได้อยู่หรอก ขี่รถไปปลุกกันเยอะที่เช้า
ไปหาบักจุดเหรอ
ไปแล้วไปหมด
โอ้ยบริเวณยอดอาหารเด้อผงชูรส
ใช่แล้ว ใส่
กูกูกวางมันกูโทรไปหา
เ
เออถึงเลยทำไม
มาจ้ะ มีสองวงนะคะวันนี้วงข้างบนก็มี
แต่อย่าว่าแต่กูตัวตลอดว่าบ่ได้มาอยู่
เอามาประมาณสี่ห้า
อืมหอยเดี๋ยวหอยจะแบบหอย
ซ้อน
ไม่นะ
ใช่ใหม่
โอ้แซ่บแล้ว
ตอนตอน
กินคือก๋วยเตี๋ยว
หอยเนาะ
ๆอืม
มันก็น้ำเดียวกันเหรอ
ตัวนี้แซ่บกว่าเลย
เอากระปลาเผา
ปลาเผาเนาะ
อันนี้เป็นอันนี้ปลาปิ้ง
เอาเรากินไปน้อยๆนึงมันก็เป็นสิบเหลา
แซ่บย้อนสัตว์ใหญ่กว่า
ว้ายไปหา
หมูข่อยมากินสัตว์ใหญ่แล้วมาล่าสัตว์ใหญ่
ว้ายไปทำไม่ทัน
ครับครับครับเดี๋ยวเว้ย
เล่นเอง
โอ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ เจอกันที่ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเด้อมามา